สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายน้อย Family พามากิน ตำกุ้งสดปลาหมึกลวกจ้ะแล้วก็ผักหลากหลายคือเก่าละพี่น้องเมื่อวานบ่ได้มาเมื่อยหลาย มาได้จ้ามากินนำกันมื้อนี้มาไวแน่เพราะว่าหยุดงานบ่ได้ไปเฮ็ดงานปวดหัวพี่น้อง คำแรกก็เอากุ้งเลยนะจ้า <coughs> จักสิกินหยังแม่พี่น้องคิดบ่ออก มันบ่ายๆนี่มัน5-6 โมงแล้ว มาจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มันนะจ้ะกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เต็มปากอยู่ข้อยก็เว้า มาจ้ะมากินนำกัน หลานเล่นเกม
ห้ามเข้าไปข้างนอก ห้ามมีเด็ก
แขวบ่ดีพี่น้อง ยำแหลกยาก
อืม เฮ็ดแต่
เรื่องตัวไม่ค่อยคนมาคือกระดาษทิชชู่ก็ขาดมือข่อยจักเทื่อ เป็นจั่งใดแน่หมู่เจ้าอยู่แต่ห้องบ่ แต่ว่าก็บางคนก็สิอยู่ห้องบางคนก็ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ แต่ยายน้อยได้เฮ็ดงานอยู่แต่มื้อนี้หยุดจ้ะ เด่นใส่เสื้อมันนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่หลาย เฮ็ดเอง กินเอง ตำเอง ไปตลาดเองทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้องเอ้ย กุ้งสดปลาหมึกลวก ขนมจีนบ่เป็นเส้นให้เลยพี่น้องขาดคอลอแค่แหละ มื้อนี้มาไวอยู่จ้ะ6 โมงกว่า มาเลยจ้า อันคำใหญ่พี่น้องเอาครึ่ง คะน้าลวกจ้ะ อย่าลืมนะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ยายน้อยนำเด้อ ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ แดดคักหลาย กุ้งสดดีดี ร้านก็มานอนนำ ไปนะ ร้านมานอนนำร้านจ้า กับร้านสาว มีเด็กหน่อยปากเปียกปากเมียกมาพี่น้อง เดี๋ยว เป็นหน่วยได้เต็มบน มันนิ่มอ่ะแซ่บเด้อจ้ะ ตำเต็มถาดมันนี่พี่น้องเอ้ย เพื่อลูกเพื่อเต่านะ
มันไปกินต้องหาซื้อตบหน้าค่ะ
กุ้งจ้ะ ขนมจีนบ่เป็นเส้นให้เลยพี่น้อง ขนมจีนแห้งก็มีอยู่ว่าสิต้ม
ใช้เผ็ดเอง
เฮ็ดหยังบ่ออกก็มีแต่กินตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาแล้วร้อยละร้านไส้ น้องตื่นกี่โมง
บ่าย เป็นบ่ายโมง เดี๋ยว
ปลาหมึกชิ้นใหญ่เลยพี่น้องกินไม่ได้หรอกเอาไปให้ลูกกินซะ
โอ้ เราเป็นคน เขียนหน่อยนะ พอใช่ไหม ก็เขียนคำว่าปลาไม่เป็นแล้ว
ช่วงนี้วัตคำมาก ออกไปใช้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ย่านบ่ทันเวลากลับบ่ทัน เพิ่นเอาจริงเอาจังเนาะเนี่ย เพื่อตัวเองเพื่อชาติเพื่อหยังเฮาแหละเนาะ ปกป้องตัวเองและป้องผู้อื่น เพื่อนมนุษย์ ยกนิ้ว ยัง
แล้วแต่ แค่บอกเฉย
พูดกับลูก
ได้แล้ว
ตำมาหลายๆตอนแรกว่าสิแบ่งมากินได้ของดอกแต่ว่า ก็เลยว่าเอาใส่น้ำกันนี่แหละเดี๋ยวแม่กินแล้วแม่กินบ่หมดดอกกันเนาะ
คำว่าปลาสะกดยังไง
พี่น้อง
แล้วเขียนยังไง
กุ้ง
เขียนยังไง ตัว น้อยไม้โทก็อยู่งองู ยายอะไร น้อยตัวอะไร อันนี้อ่านว่าอะไร นองององอไม่โทโทไม่โทอะไร ฮะ เอออันนี้ที่ยายน้อยเขียนอะไร นออวอะไร งอ
สองมือสองไม้หรอกไป
รอตัวอะไร เขียนไง น้อยยายน้อยน้อยเขียนยังไงน้อย
มานะจ้ามากินน้ำกัน พวกเจ้าได้กินหยังเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้หืม
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวยายเขียน น้อยน้อยเขียนไง เมื่อกี้บอกอยู่ตัวอะไรสะกดเขียน เออเขียนสะกดด้วย เดี๋ยวก็เขกกระโหลกแตก มันสอบผ่านได้ไงเนี่ย น้องเฟรม สอบผ่านได้ไง
สอนการบ้านหลาน
เขียนใหม่ยายน้อย ไม่เป็นไรเขียนใหม่ ยายก่อน อย่าเขียนกดด้วย ยาย น้อยเขียนไง นอ สระเอ
มื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะ เวลามันก็ หลายแล้ว แม่กินหลังแม่กับลูกจ้ะ มาก็คิดฮอดพี่น้องนะก็เลยมาว่าบ่ได้มานะจ้ะ ก็คิดฮอดคิดฮอด มื้อนี้ยายน้อยก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ยายน้อย Family นี่เด้อจ้ะมื้อนี้พาพี่พาน้องกิน ส้มตำทะเลแล้วก็ผักหลากหลาย เดี๋ยวยายน้อยสิกินหลังไมค์กับลูกกับหลานกันนะจ้ะมื้อนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ